เมื่อฤดูฝนมาถึง ความชุ่มฉ่ำได้สร้างความร่าเริงให้กับสัตว์น้อยใหญ่ทั่วหน้า กบตัวเล็กๆในบึงแห่งหนึ่ง ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันที่ไม่เคยมีมาก่อน คือการแข่งขันปีนขึ้นไปบนยอดเสาสูงต้นหนึ่ง ชนชาวกบมากมายมารอชมและก็เชียร์การแข่งขันครั้งนี้ด้วยความตื่นเต้น มีกบที่กล้าอาสาเข้าแข่งขันพอประมาณ แต่กบส่วนใหญ่นั้นไม่เชื่อว่าจะมีกบตัวใดที่จะปีนขึ้นไปจนถึงยอดเสาได้ เพราะมันสูงเกินกำลังของกบตัวเล็กๆ อย่างไรก็ตาม มีกบหลายตัวอาสาเข้าแข่งขัน เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นขึ้น กบทุกตัวที่เข้าแข่งขันก็พยายามปีนขึ้นไป ในขณะที่กบส่วนใหญ่ที่ดูอยู่ด้านล่าง ต่างก็ส่งเสียงร้องเซ็งแซ่ แต่เสียงที่ได้ยินส่วนใหญ่จะลอยมาให้ได้ยินเช่นว่า เจ้าพวกนั้นไม่มีทางขึ้นไปถึงยอดได้หรอก มันยากลำบากขนาดนั้น หรือไม่ก็ ไม่มีโอกาสขึ้นไปถึงยอดหรอก เสามันสูงขนาดนั้นใครจะขึ้นไปได้ กบบางตัวส่งเสียงร้องตะโกนมาว่า มันยากเกินไป ไม่มีใครทำได้หรอก ลงมาเถอะ กบหนุ่มๆบางตัวถึงกับตะโกนว่า เจ้ากบโง่พวกนี้คิดหาเรื่องตายหรือไม่ก็เจ็บตัว ตายแน่ๆ เดี๋ยวพวกมันก็ตกลงมาคอหัก มีเสียงกบอยู่ไม่กี่ตัวที่ตะโกนแว่วๆมาว่า สู้ๆ อย่าหันกลับมองลงมา ปีนต่อไป แต่เสียงส่วนใหญ่ก็คือเสียงที่บั่นทอนกำลังใจ ยังดังอยู่เป็นระยะระยะ ได้ยินมากๆเข้า เจ้ากบตัวน้อยเหล่านั้นก็เริ่มร่วงหล่นลงมาทีละตัวทีละตัว แต่ก็มีบางตัวที่พยายามปีนขึ้นไปอีก แต่เสียงตะโกนที่บั่นทอนกำลังใจเหล่านั้นก็ยังลอยตามขึ้นมา กบที่เริ่มเหนื่อยและยอมแพ้ก็ไต่กลับลงไป แต่มีกบตัวหนึ่ง ตัวเดียวเท่านั้นที่ยังคงปีนอย่างมุ่งมั่น สูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้น สูงขึ้นไป มันตั้งหน้าตั้งตาปีนอย่างไม่ยอมแพ้ และเมื่อสิ้นสุดการแข่งขัน เมื่อกบตัวอื่นๆยอมแพ้ไปหมด ยกเว้นกบตัวน้อยๆตัวนั้นตัวเดียว มันพยายามสุดกำลังแล้วในที่สุดก็สามารถปีนขึ้นไปสู่ยอดเสาจนได้ การแข่งขันจบลง กบทุกๆตัวอยากรู้ว่า อะไรที่ทำให้เจ้ากบตัวเล็กๆตัวนี้มีพลังในการปีนขึ้นไปสู่ยอดเสาอันเป็นเป้าหมายสูงลิบจนประสบความสำเร็จได้ เจ้ากบน้อยตอบสั้นๆว่า ตั้งแต่เกิดมาฉันก็ไม่เคยเห็นการจัดการแข่งขันแบบนี้ในหมู่พวกเรามาก่อน ฉันจึงเชื่อว่า ไม่เคยมีกบตัวไหนเคยทดลองปีนเสาต้นนี้มาก่อน แล้วเขาจะรู้ได้อย่างไรว่า มันไม่สามารถปีนได้ ฉันจึงไม่ใส่ใจกับเสียงเหล่านั้น แต่ฉันเลือกฟังเสียงที่แว่วๆว่า ให้สู้ๆปีนต่อไป